โอ้ยสัตว์
เอ้ยยัดเก้อำลาชื่อตัวเองเว้ย
แทบลบแทบลบไม่ทัน
เป็นดาราได้ได้ปะเนี่ย
พี่การเดี๋ยว รอรับตัวโดมปกรณ์ลำผมหน่อยนะพี่
ได้ได้ได้
พี่การรอรับตัวมาริโอเมาเลอร์ด้วย
เสียหมูบอกขอมาริโอ
ทำไมผมไม่เคยเห็นเลยแคนเนี้ยดารา
ดาราเพิ่งตั้งเมื่อวาน
เพิ่งตั้งครับ
อ๋อ
แล้ว
อะไรครับผม
เคยไอไอเคยเห็น TLMY ปะ ไอ
ครับ
ไอเคยเห็น TLMY ไหม
ไม่รู้ว่าผมไม่จำ
มันมาทะลุทางนี้เหรอ
ใช่ครับพี่
ใช่พี่
เอ้ยเพิ่งรู้ด้วย
เอา
อ้าวพี่ อะไรของพี่เนี่ย
เจ็บปวด
พี่เป็นแอดมินได้ไงเนี่ย
เฮ้ยจัดกิจกรรมอย่างเดียวเว้ย
โอ้โห น่าเตะออกแอดมินเนาะ
แต่เมื่อกี้เมื่อกี้เรายิงกับโปนะเว้ยรู้ป่ะ
ใช่เหรอ
อ๋อไอที่สี่ร้อยห้าร้อยเหรอ
ไม่ไม่ไม่
จุลศิษย์ปางเหรอ
หลัง ไม่ใช่จุลศิษย์ไอไอตัวเด็กอันนั้นน่ะ ไอที่มันบอกว่าแอดมินมีโปรนะมีโปรนะ ตัว
เมื่อกี้
โปรเอง
เมื่อกี้แอดไม่ได้อยู่กับผมมันท้าผมอ่ะ สี่ร้อยห้าร้อยอ่ะ ไม่ได้อยู่
พวกผมลงมามันดิสมันดิสลง
ไม่เมื่อกี้ผมคุยกับมัน เอ๋นั่นบอกว่าผมอยากเจอมากแอดส่งชื่อผมไปหน่อยผมอยากโดนแบนนี้บอกผมท้าผม
โดนแล้ว
โอ้ไม่ทราบว่ามัน ก็ได้นะครับ
ข้างหลังมีคนโดนยิงมีภาพโดนยิงมีภาพโดนยิง
รถมา
นั่นไงกูบอกแล้ว
นั่นไง
อ้าว เหยียบเหยียบเหยียบ
ไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละไม่คิดว่าเขาบอกรถมา
มันเล่นผิดแล้วเล่นผิดแล้วไม่ดูเลย
เฮ้ยข้างล่างโดนข้างล่างโดนวีรภาพโดนวีรภาพโดน
เอา วีรภาพแล้วไปทำไมอยู่นู่น
เอ็กซ์ แอล ตีหน่อย
วีรภาพไม่เกิด
เลขที่ห้าสิบสอง
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ นี่ไหนนะ
ห้าสิบสอง
กะโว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 
มีเหรอไม่ถึงนะ
สกาหางไม่หลุด เออ
พี่ขนม ใครกินขนม
รถมา
เตรียมตัวระวังยิง
เดี๋ยวนี้ให้
เฮ้ย
ครับครับ
จริงอะไรบอก
เขาเขาตีถนนเลยตีเขา แคนสีฟ้า ต้นสดต้นแรกอ่ะ ต้นสดต้นแรกติดถนนเลย
อ๋อพี่
ข้างล่างเหรอพี่
ทะลุพุ่มมาหน่อยทะลุพุ่มมาหน่อย
หาชื่อไม่เจอพี่มันหลบเหลี่ยมผม มันหลบเหลี่ยมผมพี่
แล้วนั่นนะข้ามถนนไปแล้วข้ามถนนไปแล้วข้ามถนนไปแล้ว
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว ผมมีลั่นเลย
เป็นไปได้ไงวะได้ไงวะ
ให้มึงตีแพนเค้กก่อนดิเลย
เรียกเกียร์ไหมเนี่ย
ไปหวานพี่
เกียร์แล้วเกียร์แล้ว
ไปหวาน
ต่อหน้าต่อตากูเหี้ยกูไม่เห็น
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาใครอยู่ข้างล่างอ่ะ
ตายแล้วตายแล้วตายในพุ่ม
ชนแพนเค้กหน่อย